นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดการแสดงแสงสีเสียง ตำนานเมืองและวีรชนไทย ตอนสดุดีวีรชนไทย จัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์เมืองลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ ซึ่งกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง จัดกิจกรรมส่งเสริมเส้นทางท่องเที่ยวสายวัฒนธรรม เชื่อมโยงกลุ่มท่องเที่ยวจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง เพื่อขับเคลื่อนและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ผ่านต้นทุนทางวัฒนธรรมหรือซอฟต์พาวเวอร์สร้างกระแสในการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ เป็นการเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว และกระจายรายได้สู่ชุมชน ภายในงานมีการแสดงแสงสีเสียง ตำนานเมืองและวีรชนไทย ตอนสดุดีวีรชนไทย ซึ่งเป็นละครอิงประวัติศาสตร์ สะท้อนมุมมองความรัก ความสามัคคี ความเสียสละ ของเหล่าบรรพบุรุษที่ยังคงอยู่ในหัวใจของทุกคน เป็นการเรียนรู้เรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์ในอดีต ได้รับรู้ถึงการเสียสละเพื่อส่วนรวม ซึ่งมีนักแสดงในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง ได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์นำเสนอเรื่องราวของพ่อขุนผาเมือง จังหวัดสุโขทัย นำเสนอเรื่องราวของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช จังหวัดพิษณุโลก นำเสนอเรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จังหวัดตาก นำเสนอเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และจังหวัดอุตรดิตถ์ นำเสนอเรื่องราวของพระยาพิชัยดาบหัก พร้อมกับการส่งเสริมการขายสินค้าผลิตภัณฑ์ของดีชุมชนภายในงาน นาคาคาระดำ รายงาน